إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما مزيدا وقال الله تعالى يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا وقال الله تعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون أما بعد فأوصيكم وإياي بتقوى الله من اتقى الله وقاه ومن توكل عليه كفى พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านต่ออัลลอฮ์ มาเถิดมาสู่การยำเกรงต่อพระองค์ด้วยการน้อมนำในสิ่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงใช้และจงออกห่างจากทุกสื่อและทุกสิ่งที่จะนำไปสู่สิ่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงห้าม อยากที่จะเท้าความพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านในคราวก่อน เราก็ได้นำเรียนหะดีษบทหนึ่งที่เป็นแม่บท ที่รายงานจากท่านอุมัรบินคอตตอบรอฎิยัลลอฮุอันฮุและถูกบรรจุอยู่ในหนังสือของท่านอิหม่ามอันนะวะวีรอฮิมะฮุลลอฮ์ส่วนหนึ่งจากประโยคที่ท่านญิบรีลอะลัยฮิสสลามได้มาหาท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นั่นก็คือการถามในเรื่องของหลักอีมานทั้งหกประการ อัคบิรนีอานินอีมานจงบอกฉันมาซิว่าอะไรคืออีมาน ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ถูกถามแล้วก็ตอบ อันตุมินาบิลลาห์การที่เจ้าศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา วันนี้เราจะมาพูดถึงและนำเสนอประโยคนี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน ก่อนอื่นอยากที่จะให้เราย้อนการอีหม่านของเราสักนิดหนึ่งเพื่อที่จะให้เรานั้นได้ทบทวน ในเรื่องที่เป็นสิ่งที่มีความสำคัญที่สุดเพื่อที่จะ เป็นเกราะป้องกันทุกสิ่งทุกอย่างที่เรานั้นจะละเมิดต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา และเพื่อที่จะเป็นการกระตุ้นให้เรานั้นได้ปฏิบัติในคำสั่งใช้ของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะหากจุดเริ่มต้น อ่อนแอ ส่วนอื่นๆก็จะอ่อนแอตามไปด้วย เราอีมานต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วหรือยัง เป็นการตั้งคำถาม และอะไรคือสัญญาณต่างๆที่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงยืนยันว่าอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาผู้ทรงสร้างอะไร คือสัญญาณหรือว่าหลักฐานต่างๆที่เรายึดว่าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ซึ่งเรานั้นจำเป็นที่จะต้องศรัทธาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาหลายต่อหลายโองการ ที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ดึง จิตใต้สำนึกของความเป็นมนุษย์เพื่อที่จะให้เรานั้นได้ใคร่ครวญถึงความยิ่งใหญ่ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจนกระทั่งโองการแรกที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนมวลการสรรเสริญเป็นกรรมสิทธิ์แด่อัลลอฮ์ อัลลอฮ์คือใคร อัลลอฮ์ผู้ทรงดูแลผู้ทรงบริหารทุกสรรพสิ่งต่างๆในซูเราะตุลบากอเราะห์ อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาดึงโองการต่างๆเหล่านี้แหละเพื่อที่จะให้เรานั้น เอาสติปัญญาอันบริสุทธิ์ของเรามาขบคิดว่าเราถูกสร้างเมื่อเราถูกสร้างเราจะต้องรู้คุณของผู้สร้าง ดังที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้เรียกมนุษย์ทั้งหมด ยาอายุฮันนาสุอบูดูร็อบบะกุมุลลซีคอละกะกุมวัลลซีนะมินกับลิกุมละอัลละกุมตัตตะกูน โอ้บรรดามนุษย์เอ๋ยพวกท่านทั้งหลายจงเคารพอิบาดะห์ต่อผู้อภิบาลของพวกท่าน ไม่ใช่ พระเจ้าที่ทรงบริหารพวกท่านอย่างเดียวแต่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ตัดสายสัมพันธ์หนึ่งที่เรานั้น จะไปเคารพอิบาดะห์ต่อบรรพบุรุษเพราะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กั้น ให้เราคิดว่า เราจะไปเคารพต่อบรรพบุรุษของเราได้อย่างไรทั้งๆที่พวกเขาเหล่านั้น ก็เป็นปุถุชนธรรมดาที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงสร้างมาก่อนหน้าพวกท่านหวังว่าพวกท่านจะเป็นผู้ที่อะไร เป็นผู้ที่ใช้สติปัญญาและก็ยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ดังนั้นพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านหลายต่อหลายโองการที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ให้เราพิจารณาสิ่งถูกสร้างต่างๆที่อยู่รายรอบเรา เพื่อที่จะให้เรานั้นขบคิดอยู่ตลอดเวลา เมื่อเราขบคิด เราจะเพิ่มด้วยกับอีหม่านต่างๆที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้สัญญาณต่างๆที่อยู่รายรอบเรา ดังที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวในซูเราะตุฟุสซิลัตโองการที่ห้าสิบสาม ซานูรีฮิมอายาตินาฟินอาฟากิวะฟีอันฟุซิฮิมฮัตตายะตะบัยยะนะละฮุมอันนะฮุลฮักอวะลัมยักฟิร็อบบิกะอันนะฮูอะลากุลลิชัยอินชะฮีด อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่าแล้วเราจะทำให้ พวกเขานั้นเห็น ถึงโองการต่างๆหรือว่าสัญญาณต่างๆของเรา ไม่ว่าใกล้หรือว่าไกลไม่ว่าสิ่งที่อยู่บนชั้นฟ้าและแผ่นดินสิ่งที่ซับซ้อนที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงสร้าง แม้กระทั่งสิ่งที่อยู่ในร่างกายของเรา ตัวของเราให้เรานั้นขบคิดพิจารณา ความซับซ้อนที่จะต้องมีผู้สร้าง ที่จะต้องมีระบบและไม่ใช่หรอกหรือว่าผู้อภิบาลของเจ้าเพียงพอแล้ว และอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาผู้ทรงสัจจะ ผู้ทรงเป็นพยานทุกสิ่งทุกอย่าง ด้วยกับโองการนี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้ทรงให้เรานั้น ขบคิดเพื่อที่จะให้เราได้มีจิตใต้สำนึกของความเป็นมนุษย์ในการยืนยันต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพื่อที่จะไปถึงเป้าหมายหนึ่งนั่นก็คือการอิบาดะห์ ไม่มีใครปฏิเสธพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านสติปัญญาอันบริสุทธิ์ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงสร้าง สิ่งถูกสร้างมันจะต้องมีผู้สร้าง โดยความละเอียดโดยระบบต่างๆที่มันละเอียดมันย่อมที่จะต้องมีผู้สร้าง มันไม่ได้มาด้วยกับความบังเอิญท่านชัยคุลอิสลามอิบนุตัยมียะห์ท่านได้กล่าวว่าอันอิลาฮียะตะตะดัมมานุอัรรุบูบียะห์ การที่บุคคลหนึ่ง ได้ก้มกราบต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเขาคือผู้ที่ยืนยันว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงสร้างไม่มีใครพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน จะก้มกราบหรือว่าซีโรราบนอกจากเขารู้ถึงเป็นผู้สร้างที่แท้จริงดังนั้นพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านด้วยเหตุนี้นี่คือกฎหนึ่งเมื่อเราเคารพอิบาดะห์ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ในจิตใต้สำนึกของเราเราจะต้องพิจารณาอยู่ตลอดเวลาว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงสร้าง เมื่อ เราอิบาดะห์ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเรานึกถึงความยิ่งใหญ่ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เมื่อนั้นพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านการอิบาดะห์ของเราไม่เหมือนกับบุคคลอื่นๆเมื่อบุคคลหนึ่ง รู้ว่าสิ่งหนึ่งมันจะต้องมีผู้สร้าง และเขายืนยันอำนาจหนึ่งที่อยู่ภายนอกสิ่งถูกสร้างหากเขาไม่ได้ยืนยันต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเขาจะไม่ถูกเรียกว่าเป็นผู้ที่ศรัทธา นอกจากเขาอีหม่านต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและเจริญรอยตามแบบอย่างของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ด้วยกับถ้อยคำที่ว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์วะอันนะมุฮัมมัดรอซูลุลลอฮ์ไม่มีพระเจ้าอื่นใดที่ควรแด่การเคารพภักดีเว้นแต่อัลลอฮ์ และแท้จริงท่านนบีมุฮัมมัดเป็นศาสนทูตของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ก่อนที่จะมาถึงจุดนี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน มนุษย์ ไม่มีใครหลีกเลี่ยงสติปัญญาอันบริสุทธิ์ที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงสร้างได้ ด้วยเหตุนี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านหลายต่อหลายโองการ ที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพยายาม ดึงสติปัญญาของมนุษย์ เพราะมนุษย์ทุกคนอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงให้สติปัญญาอันบริสุทธิ์สามารถที่จะค้นคว้า สามารถที่จะยืนยัน ด้วยกับสติปัญญาที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงสร้าง นี่คือความโปรดปรานหนึ่งที่เรานั้นจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องรู้ และหนึ่งในสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เรานั้นพิจารณานั่นก็คือความละเอียดอ่อน ดังที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่าอัลลซีอะฮซะนะกุลลชัยอินคอละกะฮ์ วะบะดะอะคอลกัลอินซานะมินตีน อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้สรรสร้าง สิ่งที่มหัศจรรย์สิ่งที่สวยงามยิ่ง แล้วอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงริเริ่มมนุษย์ในการสร้างด้วยกับดิน หลายต่อหลายโองการ ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกถึงการสร้าง การสร้างชั้นฟ้าและแผ่นดินการสร้างมนุษย์การสร้างสิ่งซับซ้อนต่างๆทั้งหมดเหล่านี้ เพื่อที่จะให้มนุษย์นั้น ไปสู่การอิบาดะห์ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา และอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้พูดถึงความสำคัญของการใช้สติปัญญาเพื่อที่จะ ให้เขาได้ยืนยันต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อัมคุลิกู มินไกริชัยอินอัมฮุมุลคอลิกูน เพราะเขาถูกสร้างถูกบังเกิดโดยไม่มีผู้สร้างได้อย่างไร หรือว่าพวกเขาจะเป็นผู้ที่สร้างตัวของพวกเขาเอง เป็นการดึงสติปัญญาให้มนุษย์ได้คิดพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน ว่าเราเนี่ยเกิดมาด้วยกับความบังเอิญหรือว่าเกิดมา ด้วยกับการที่เรานั้นพัฒนาการและสร้างตนเองนี่คือกฎเหล็กพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน ทั้งกฎที่หนึ่งและกฎที่สอง ถือว่าเป็นกฎที่มนุษย์เนี่ยไม่สามารถที่จะปฏิเสธได้ว่าตนเองไม่สามารถที่จะมาด้วยกับความบังเอิญได้ และมนุษย์ไม่สามารถที่จะสร้างตนเองได้ เราต้องย้อนกลับมาประเภทที่สามนั่นก็คือดังนั้นมันจะต้องมีอำนาจที่เหนือกว่าสิ่งถูกสร้างนั่นก็คืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงสร้างเรามาด้วยเหตุนี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านการอีหม่านต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบรรดานักวิชาการได้เรียบเรียงอยู่สี่ประการด้วยกัน การที่เราอีหม่านอันตุมีนาบิลลาห์การที่เราศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ประการที่หนึ่งพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านนั่นก็คือ การที่เราศรัทธาว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงมี วันนี้ถ้าหากว่าเรา หลับไหลสักนิดหนึ่ง กับการมีของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาระบบต่างๆของเรา หรือว่าสิ่งต่างๆที่อยู่บนโลกใบนี้มันก็จะพังทลาย เพราะเราไม่รู้ว่าการกระทำของเราเนี่ยมันจะต้องมีผู้ที่อะไรคอยสอดส่องคอยบันทึกคอยดูแลเรา เมื่อเราไม่ ไม่มีเขาเรียกว่าสามัญสำนึกในประการเหล่านี้เราก็จะหลับไหลพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านเหมือนกับการหลับไหลของคนที่ฟังคุตบะห์ จะไม่มีอะไรไม่มีจิตยึดเหนี่ยวว่าเขาหลับไหล ทั้งๆที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงจ้องมองเขาดู จงทรงจ้องมองเขาอยู่ ดังนั้นพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านประการเหล่านี้หากเราได้อะไร ได้ไตร่ตรอง ได้พิจารณาว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงมี ทุกเวลาทุกเวล่ำเวลาทุกวินาทีของเราเราก็จะไม่ทะเลทลาย เราก็จะไม่ทะเลทลาย อะไรพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน ในการยืนยันว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงมีนั่นก็คือฟิตเราะห์นั่นเอง สติปัญญาอันบริสุทธิ์ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงให้สำหรับทุกคน ไม่มีใครปฏิเสธ ถึงแม้ว่าวันนี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านเราจะมองว่า สิ่งถูกสร้าง มันย่อมที่จะต้องมีผู้สร้าง หากเราไม่รู้ ไม่ได้หมายความว่าสิ่งเหล่านั้นจะไม่มีมีกฎหนึ่งพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านยะฮลุกะบิชัย ลายะนีอาดามุวูจูดิฮีการที่ท่านไม่รู้สิ่งหนึ่งสิ่งใด ไม่ใช่ว่าสิ่งเหล่านั้นจะไม่มี เสมอไป เพราะหลายต่อหลายครั้งความรู้ของเรา ในการสร้าง เครื่องบินที่มันซับซ้อนการสร้างรถยนต์หรือว่าสิ่งต่างๆที่มันซับซ้อน ไม่จำเป็นว่าเรานั้นจะต้องรู้ว่าผู้สร้างคือใคร ดังนั้นพี่น้องผู้ที่มีมาด้วยกับความรู้ของมนุษย์อันเล็กน้อยเนี่ย ไม่ใช่ทุกสิ่ง ที่เราไม่รู้เนี่ยสิ่งเหล่านั้นจะไม่มีดังนั้นพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา พยายามดึงสติปัญญาของเราเพื่อที่จะให้เรานั้นได้สร้างความใกล้ชิดต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ปัจจัยที่สองพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงสร้างความซับซ้อนความปราณีต และระบบระเบียบต่างๆที่มันซับซ้อนอย่างลงตัว หากเราคิดพิจารณามันปราศจากผู้ที่สร้างระบบได้อย่างไร หากเราพิจารณาว่า ความซับซ้อนเหล่านี้ปราศจากผู้สร้างไม่มีใครพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน จะบอกว่าสิ่งที่มันซับซ้อนไม่มีผู้ที่ จัดระบบสิ่งที่ซับซ้อนของเราทั้งร่างกายของเรา ทั้ง จักรวาลของเรา ทั้งสิ่งที่อยู่บนชั้นฟ้าและแผ่นดินต่างๆเหล่านี้ มันเป็นเหมือนกับนามชื่อของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่พระองค์นั้น ได้ทรงสลักสิ่งถูกสร้างเพื่อที่จะให้ไปถึงผู้สร้าง สลักด้วยกับความรู้ของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา อัลเลาะห์ทรงสร้างบรรดาชั้นฟ้าต่างๆและอัลเลาะห์ทรงปิดท้ายด้วยกับอะไร อัลเลาะห์ผู้ทรงรู้ ผู้ทรงอัลฮะกีม ผู้ทรงวางสิ่งหนึ่งสิ่งใด ในที่ของมันที่เหมาะสม ผู้ที่วิทยาปัญญาผู้ที่มีความรู้ ด้วยเหตุนี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านความซับซ้อนเหล่านี้มันปราศจากผู้สร้างได้อย่างไร ประการต่อมาพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน ประการที่สอง การอีหม่านว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาผู้ทรงบริหารผู้ทรงสร้างผู้ทรงดูแลเราผู้ทรงให้ปัจจัยยังชีพแก่เรา เมื่อเรารู้เช่นนี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน เราก็จะรู้บุญคุณต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ดังที่เราได้อ่านซูเราะตุลฟาติฮะห์อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงดึงให้เรานั้นรู้บุญคุณว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงสร้างผู้ทรงให้ ดังนั้นเมื่อคุณรู้ว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงสร้างคุณจะต้องรักอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่มีใครพี่น้อง หยิบยื่นความดีงามแก่เรา เราไปเกลียดชังผู้ที่ให้หยิบยื่นความดีงามเราไปเกลียดชังผู้ที่หยิบยื่นความดีงามเป็นไปไม่ได้พี่น้อง มันค้านกับสติปัญญาวันนี้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงให้ความโปรดปรานต่างๆมากมาย อัลลอฮฺทรงบริหารทรงดูแลเรา อัลลอฮฺทรงให้เราต่างๆนานามากมาย เรากลับปฏิเสธความเมตตากับเกลียดชังต่อผู้ที่ให้เนี่ยเป็นไปไม่ได้พี่น้อง มันค้านกับสติปัญญาด้วยเหตุนี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านไม่ว่าท่านอิบนุลกอยยิมและบรรดานักวิชาการต่างๆบอกว่าโองการนี้ถือว่าเป็นโองการที่เรานั้นจะต้องรักอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ประการต่อมาพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน ประการที่สาม การที่เรานั้นจะต้อง ศรัทธาด้วยกับการประกอบอิบาดะห์ เมื่อเรารู้ว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงมี เมื่อเรารู้ว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงดูแลเราทรงบริหารเรา หลังจากนั้นเราจะต้องอะไรรู้คุณต่อผู้ผู้ทรงสร้าง นั่นก็คือการประกอบอิบาดะห์การกระทำอิบาดะห์ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ประการที่สี่พี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน เมื่อเราประกอบอิบาดะห์ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา สิ่งที่จะมาเพิ่มเติมการอีหม่านของเรานั่นก็คือการอีหม่านต่อคุณลักษณะอันสูงส่งและพระนามชื่ออันวิจิตร เพราะ ทุกๆสิ่งถูกสร้าง อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงสลัก ด้วยกับนามชื่อของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาผู้ทรงมีนามชื่ออันสวยงามคุณลักษณะอันวิจิตร อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงสร้าง เมื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงสร้าง อัลลอฮฺผู้ทรงสร้าง อัลลอฮฺมีคุณลักษณะของการสร้างที่ไม่เหมือนกับ คุณลักษณะ สิ่งใดก็ตามที่เป็นคุณลักษณะของมนุษย์ ไม่มีคุณลักษณะของสิ่งถูกสร้างจะเสมอเหมือนอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ดังนั้นพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน ทั้งสี่ประการเหล่านี้อยากที่จะให้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน ได้ศึกษา ได้เพิ่มเติมอีหม่านของเราอยู่ตลอดเวลา เพื่อที่จะให้เรานั้นได้เป็นบุคคลที่เป็นมุมินผู้ศรัทธา ขยับเขยื้อนอยู่ตลอดเวลาด้วยกับการศึกษา อยากที่จะฝากทั้งตัวของกระผมเอง และก็พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านในการสนใจ ในสิ่งที่เป็นเขาเรียกว่าวัคซีนสำคัญในการปูพื้นฐาน หากเราอ่อนแอในประเด็นเหล่านี้ อื่นๆอีกมากมายที่เป็นผลพลอยจากความอ่อนแอของเราทำให้สังคมของเรานั้น ไม่สามารถที่จะ มีระบบระเบียบ วันนี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านการที่บุคคลหนึ่ง ได้ฆ่าผู้บริสุทธิ์ มันเกิดขึ้นจากอะไรล่ะพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน มันเกิดขึ้นจากหลักศรัทธา ที่ที่ผิดพลาดที่คลาดเคลื่อน ทำให้ผู้บริสุทธิ์ต่างๆนับพันคนนับร้อยคนได้เสียชีวิต อันเนื่องมาจากหลักนี้เมื่อหลักนี้อ่อน หลักอื่นๆก็จะค่อย หลุดทีละนิดทีละนิดอยากที่จะฝากให้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านได้หวนกลับมา ให้ความสำคัญกับจุดพื้นฐานเพื่อที่จะให้แน่น และอื่นๆอีกมากมายมันก็จะง่ายนะฟะอานีวะอียากุมมินันอายาติวะซิกรินฮะกีมอะกูลุกอลีฮาซาวัสตัฆฟิรุลลอฮะลีวะละกุมวะลิซาอิลมุสลิมีนมินกุลลิซัมวัสตัฆฟิรุอินนะฮูฮุวัลกอฟูรุรเราะฮีม